เกือบแล้วเมโคมาจก
โอ้
โอ้ย
ย โอ
โอ้้
ย นี่
เกือบซ้ำกับปั่นเด็กหน่อย
เออ โอ้ย กระปั่นน้องมิวสิกดิเนาะ อุ้ยหัวหอมแหม
โอ้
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 ซ้ำหัวกระเทียม
จัมโบ้เลย
โอ้สุดยอดเลยอุ้ยพี่น้องเบิ้ง
มึง
โอ้ยงามหลาย โอ้ยหัวเนาะ
สุดยอด
สะอ้อนเฮียง
มึงอีปอ
อุ้
โอ้ย
ยกลางแหลกที่ปลูกหอมเดี๋ยวหัวใหญ่ป้านนี่
เนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนค่ะเช้านี้กะพาพี่น้องออกมาสวนผักเนาะค่ะหลังจากที่ไม่ได้เข้ามาหลาย มือสองมือหนึ่งดอกบ่แม่นว่าบ่ได้เข้ามา <laughs> มาสู่เช้าละค่ะนี่อันนี้ก็คือปลูกไปแล้วเนาะค่ะปลูกผักสลัดกับผักคะน้ากะหล่ำดอกน้ำลางกะดอกละค่ะ โอ้นทั้งผุนก็งามละบรอกโคลีกับอันนี้ก็เริ่มทำความสะอาดดอกหอมก็เก็บเกือบเบิดล่ะ มามื้อนี้ก็สิพามาพี่น้องมาถอนหอมนะคะ อู้กระเทียมกับพ่อถอนละเด้อนี่ล่มหมดละ หอมกระเทียมช่วงนี้ถอนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ มื้อนี้กสิมาถอนหอมแป้งนี่ก่อนเนาะค่ะ แป้งนี่แป้งลางแป้งอันนี้เอาหุ่นดีแล้วบัดที่นี่กะ หุ่นก็ขึ้นคือเก่าขึ้นเร็วค่ะค่ะพี่น้อง มามาลุ่นหัวหอมน้ำกันว่าสิใหญ่ บิ๊กซำใดแต่สาวกรรณิกาว่าใหญ่อีหลีปีนี้สุดยอด งามมากได้ดังใจอีหลีประทับใจแห้ง ดอกดีน้ำเนาะหอมหอมมวนนี่
โอ
นั่น้เบิ่งติละหัว
ย
อ่ะสูบลูบ ปัด
มึงอี
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อจากอุ้ยอุ้ยหัวหอมแหม
โอ้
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 ซ้ำหัวกระเทียม <laughs> โอ้สุดยอดเลยงาม
จัมโบ้เลย
สีเข้มน้ำค่ะ
สวัสดีพี่น้องก่อน
อ่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ท่านได้ที่สร้างจ้องไว้กะ รอก่อนเด้อจ้ะ
มึง อู้
โอ้ยงาม เอาไว้ด้นกับบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวหัวเพิ่นเปื่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ
งามงามงาม เงิน อากาศร้อน
แต่ว่านี่เพิ่นก็ได้ก้านแล้วล่ะค่ะได้ โอ้หัวใหญ่แฮง ยอมรับอีหลี ตัวนี้บ่เป็นหัว บางอัน แล้วแต่ โอ
นี่
้ นั่นก้อนนั่น ปัด
มึง
โอ้ย
งามคักเลย
<laughs> สุดยอดอีห้ลี
โอ มึงก้อเดียวเด้อพี่น้อง
ข้อเดียวตั้งหลายหัวหัวบ่หน่อยอีกต่างหาก
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดอู้เจ็ด
อ่อนหลายค่ะ มา แล้วก็สิมาถอนซอยกันเนาะ
ไม่
ปี๊บ
ไม่ผิดหวังเลย
แมน ดอกเพิ่นก็งามงามเด้ค่ะพี่น้องนี่นี่นี่มาเบิ่งก้อนนี่ อีบก้อนนี่ยะ
มึงเนี่ย
เบิ่งพี่น้อง แต่ละก้ออุ้ยหัวสีสวยเนาะ
โอ้ย เนียน
ใส่เดี่ยวเลยแบบใหญ่งามค่ะ หอมบ้านเด้อค่ะของแท้ ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าแต่อย่างใดเนาะ
เนียนโอ
เบิ่งสิ้ล่ะ
ย
<laughs> อุ้ย
มึง
คัก
จากของเพื่อนอยู่มึง
อืม สุดยอดสุดยอดนี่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  โอ้ขากระเทียมปลูกได้ห่างซ้ำหอมนี่ ปอกยาง
เอา
perfect เลยนี่โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
มึง
โอ้ยงามหลาย โอ้ยหัวเนาะ
สุดยอด
สะอ้อนแห้ง
มึง
อุ้ย ปีนี้ปลูกหอมได้แบบ
สุดยอด
สุดสุดยอดเลยพี่
เดี๋ยวสวัสดีพี่น้องให้พี่น้องเห็นหน้าเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องสิขึ้นฮอด <laughs> โอ้ นี่หัวนึง
<coughs>
เอ้ากระเทียมลงมาจะได้
จัก โอ้ยก็ละสะอ้อนหัวหอมเนี่ย โอ้ย ใหญ่โพดใหญ่โพย ป๊าด แบบนี้ก็กูม่วนแล้วค่ะพี่น้อง
นั่งนั่ง นั่งขายอยู่นี่แหละเป็นเรือนรถเขา แต่ละหัว้
โอ ย
โพด โพดเลยครับ
โพดโพด
คักก็กระเทียม
สะอ้อนแห้งใหญ่กูกระเทียมตามที่เลี้ยวเบิงเนาะ
เนียน
ทุกหนานทุกอันนี้เลย
ทุกแปลง
ทุกแปลงเลยว่าหนาน แตกตัว
มึง
พี่น้อง หัวแกนรับประกันความแกนความแก่ค่ะ
เนียน
รับรองว่า
ลมขนาดนี้พวกแก่บ่ได้
แม่นรับรองว่าได้อายุได้การแห้ง
แต่สิหกแน่แหละครับพี่น้อง เห็ดบ่คือหมูเนาะ <laughs> อ
เออื
อ โอ้
กะยิงก็งัดเฮ็ดปวกอีก ในชีวิตนี้บ่เคยแต่กลมันแหละพี่น้อง
เมียน คนมันนี่
บ่ทันหูเครือมันอยู่ คันหูก็สิล่องล่องมึงอยู่ตรงน้อย จักบาทนึง
จัก จักสิลองบ่ลอง
อุ้ยเขาว่ากล
เลิกเคียงแอวพุ่นเนาะแต่ละหลุมพุ่น <laughs>
ก็อย่าไปกลมันหืบติเนาะอุ้ย มึงเด้อ
อืม เปิดหาเอา
เป็นไงบ่
ฮะ
เปิดหาเอาปั้น เห็นบ่ขนาดกีบหน่อย อันที่ปลูกนี่ก็คือ บ่ได้มีแนวใหญ่เด้พี่น้องหัวน้อยๆนี่ น้อยกว่านี้อีกเนาะ ตอนที่เขาปลูก เพราะว่าถ้าเขาปลูกเอาพันธุ์เพิ่น เขาบ่ต้องใส่หัวใหญ่ค่ะ ใหญ่เองดอกโอ้ยขอแค่เราดูแล ปีแรกๆปลูกบ่ได้หัวใหญ่จังซี่เด้ เรียนรู้ก่อนเนาะ
แม่น ไป
สุดยอดปีไก่ก็ยังบ่ทอปีนี้เลย
ปีนี้จัง อ่ะสิไทยเนี่ยบ่ไทยเนี่ยเด้อพี่น้อง เนาะ ไทยสุก้อสุเงากัน
ไม่ไหว
<laughs> นี่นี่นี่ แต่มองนี่ที่เป็นดินเหนียวปนทรายอู้
โอ้ย นี่จิล่ะ
ของแต้ของแต้
อลังการ อลังการงาน หัวหอม นี่
หัวหอมสุรินทร์
สุรินทร์นะคะไม่ใช่ศรีสะเกษเด้อ สุรินทร์โดยแท้
ก้นออกแล้วไปพึ่งลมจังหน่อยหัวใหญ่อีกกว่านี้พี่น้อง
เบิ่ง แม่
เกือบแล้วเมโคมาจก
โอ้
โอ้ย
ย โอ
โอ้้
ย นี่
เกือบซ้ำกับปั่นเล็กหน่อย
เออ โอ้ย กระปั่นน้องมิวสิกดิเนาะ
<laughs>
มิวสิก อุ้ย พี่น้อง
คัก
โอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่
สามสี่เงาสิบ่พอโลพุ่นติ
สำหรับ สำหรับพวกร้านอาหารเนาะมักซอย
แม่น
จังสีคือสิซอยง่าย เกือบแล้วแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหัว โอ้ยงามค่ะ สะอ้อนหลายจ้ะเบิ่ง หัวใหญ่อีหลี หอมเฮาปีนี้ ในโฮมกะ ใหญ่แน่หน่อยแน่บ่ค่อยเอาอันนี้สิเอาแนวค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ในโฮมเนาะ อยู่ในโฮมเพิ่นสิบ่ค่อยลงหัวปานใดนะ
บางทีบ่มีต้นเลย
ไปเบิ่งหม่องบ่มีต้น
โอ้โหรูทีลี
เอ้ยหัวจ้ะ
หัวงามครับ
เดี๋ยวพี่น้อง
แกนออกต้อง
แกนรับประกันว่าแก จัดเนาะจ้ะ แกได้ที่เลยแหละ เหลือเบิ่งหน่อยๆสำนี้เขาก็เหลียวละนานนี่
ได้หลายเติบ
นานบอกใหญ่บอกเหงาเนาะ
ได้กินนึงอยู่วะ
ได้หลายแห้งอยู่ เพราะว่าหัวเพิ่นใหญ่เนาะได้น้ำหนักได้เนื้อ
เนี่ย
โอ้ยสะอ่อน ต้นเตี้ยๆว่าแต่สิบ่มีหัวทั้งผี
บ่มีต้น
ปัด เดี๋ยวเบิ่งต้นเพิ่น
<laughs> บ่มีอดสาย
เงา
บ่มีสายเด่น
อย่าโอ้ย สุดยอดเลยค่ะ ว่ามันแห้งๆเนาะทางปลายๆทางนี้จนสาวกนิกามาถามบ่าวสุวิทย์ว่า โหดน้ำถือกบ่ คือเป็นดังสั่นว่าสั่น บ่ได้แท้อักลงหัวบ่ยางคักเลยนี่อุ้ย <laughs> หัวใหญ่แห้ง แต่มองได้แดดจัดเนาะค่ะเพิ่นก็สิหัวดีอยู่เห็นบ่แถบนี้ก็แถบนั้นหัวดีเนาะแต่มองไต่ห่มใหม่ก็สิบ่ปานใด แต่ก็บ่ถือว่าน้อยดอกพอดีอยู่ เมื่อนั้นเขาก็สิเอาไว้ถ้าเอาแนวเนาะ ถ้ามังได้หัวบ่ใหญ่เอาแนว
เอาไว้ตอนนี้เอาเดือนหก
เอาแนวเดือนหกเนี่ย
เดือนหก ปลูก
เพราะว่าเขาปลูกเขาบ่ปลูกหัวใหญ่อยู่แล้วเอาหัวหน่อยเพิ่นปลูกเนาะค่ะ
ช่วงนั้นพอดี
เก็บแล้ว จ้ะพี่น้อง
ไป
เดี๋ยวสิมาเบิ่งแป้งลางเนาะ
เงียน
แป้งเครื่องหัวใหญ่แป้งลางสีใหญ่บ่เนาะค่ะ
มามึงครับ
แม่นตัวนี้สิกูยำแรง
มึง มึง
เดี๋ยวก็สิมาไทยพี่น้องเบิ่งอีกเดี๋ยวพามาลุ้น
เนียน โอ้
ลุ้นก่อนน้อยๆ
มาลุ่นมึงพี่น้องหัวสิเป็นจะได
<laughs> เฮ้อ
เป
หัวสิเป็นจะได้กะก้มดิกเลยิเนาะ
ด อีปัว ตัวนี้ดินสายอีปัว
<laughs> ใหญ่อยู่ไดใหญ่ก้มใหญ่เนาะ
เอ อ เมียน
ใหญ่เลยแหละแต่ว่าต้นนั้นนั่นสิมีหัวกำปั้นแน่แต่ต้นนี้นี่สิดก
เอาอีกเมืองนั่น อืม
ดกกลม เดี๋ยวเด้อ ต้นนี้แมันบ่
เมียน
ต้นนี้จะดกกลมนะคะจะเป็นทรงกลม ต้นนั้นทรงกำปั้นแต่ต้นนี้ทรงกลม
บ่คือกัน
แม่น เดี๋ยวแต่นี่เอาได้
จมเงามาเลย โอ้ย
เอา
อี ปัวพี่น้อง
<laughs> งามไหมอ่ะ
สวยมาก
อุ้ย
อี อีบ
โอ้สุดยอดเลย้
โอ
ใหญ่ทอกันเหมือเสมอเพราะว่าน้ำไต่ก็ล่องแล้ว ล่องสำรวจเบิ่งแล้วคือสิใหญ่
เออ เนียน นี่เหลืออีกหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงสี่แปลงห้าแปลงหกแปลงครับพี่น้อง
โปกแป้งแล้วก็บ่รวมของแม่ของที่ปลูกอยู่บ้านย่าอีกเนาะ
เนียน อุ้ย
นี่ต้นน้อยๆเพิ่นค่ะ กีบน้อยๆ หัวใหญ่หัวกลมอันนี้หัวปกติเนาะ
เนียน
หัวปกติ นี่ก็จะเป็นหัวที่ไม่ปกตินะคะ นี่พี่น้อง <laughs> ความบ่ปกติ
<laughs>
คือความใหญ่หยักค่ะ
เมียน
นี่เห็นบ่โอ้ย
เอาให้ได้มัดจุกหนึ่งกับพ่อ
สะอ่อนหลาย นี่
นี่ก้อนนั้นดิ
อันนี้ก็บ่ปกติ
อุ
เออ้
ย อีฟอ
มันใหญ่เมดหนานค่ะพี่น้อง
เนาะ
ปะป่นกันไปเนาะแต่ว่า
แต่เขาจะไปขัด
นี่ก็บ่ถือว่าน้อยค่ะนี่
เมียน
ไม่ถือว่าเล็ก เพราะว่า
พูดนะ บ่หน่อยเด้อครับ
บ่น้อยค่ะ เพราะว่ากีบที่เขาปลูกอะบางอันก็เป็นกีบหน่อยเนาะเพิ่นก็แตกก็มาเพิ่นก็หัวใหญ่คือเก่า
เมียน
อันนี้หัวกลม กลมนี่อันนี้มัดเวลามัดก็สวยเด้อ ตัวใหญ่แฮงแต่มัดงาม ไหสิไปใส่ต่อนี่
นี่ต้นนี้ นี่
รุ่นนี้นะ
นั่นละ
แถวเดียวนี้
เดี๋ยว
นี่
อืม
เฮ้ย
กลมดีครับ
กลมดิก
<laughs>
งามเลย
อู้นี่
ได้น้อยก็ได้โลแล้วเนาะ
เออ เนียน
เพราะว่าหัวหลายหัวดกแถมหัวใหญ่ต่างหาก บางอันเพิ่นก็สิ
หัวปอมดี
นี่มาป่นเนาะ เบิ่งจุ่มกันดีเนาะ จุ่มบ่แตกเลยแต่ว่าหลาย
เอาเอาอีกสองเงาก็พอ
อือ
โอ้ย
โอ้ย สะใจมาก อาจจะเสียงกับมวนแล้วพี่น้องเนาะ
เนียน
ก็คือจังเฮาพ่อเฮ็ดปวงล่ะค่ะ ขุดไปงัดไปมันงามมันอันนี้มันก็สะอ่อนตัว นี่มันหัวใหญ่มันก็ได้สะอ่อนมันก็โอ้ยบ่ขี้คานกูเด้อคันได้งามปานนี่
มัน เมียน ไปพ่อเงาอีกยิบตัวดีอ่ะ
เหลือใจเนาะ <laughs> มัน
โอ
เบิ่งไป้จิ้มจิ้มอยู่นี่
ย กูให้เมดไม่ยังเลย
บ่มันห่อนแดดแล้ว
ยิบจ้ะก้อนนี่
นี่
ก้อนนี่จักหัวหน่อยนี่
เบิ่ง
โอ้ย ดกขัก
ที่สุด
เสียบหัวเดียวเด้อ
ทั้งดกทั้งใหญ่ทั้ง
เมียน
ทั้งดกทั้งใหญ่ทั้งก้อใหญ่เฮ้อ นี่ยัดจื้อ บอกแล้วในที่สุดเราก็ทำได้ถ้าเรามีความพยายามเห็นไหม จากที่เขาปลูกมีตั้งแต่หญ้าหัวกระแทบบ่มี
เมียน
บัดทีนี้ มีหญ้าก็มีหัวคือกันละ
ฮะ จมมา
ไป เห็นบ่ว่าถอนหน่อยๆจะได้ได้เป็นหัว
<laughs>
แต่ต้นก็บ่ค่อยสูงปานใดเด้อเนาะ บ่ถึงกับว่าใบหญ้า ประทับใจสวยงามมาก
ไปนี้เขาก็จีมัดไปคือมัดกานี่แหละพี่น้องเออ
แม่น แล้วก็อันนี้ไว้ให้เพิ่นแห้งแล้วก็
มึงเมียน
คอยเฮาเอามาไอ้ โอ้
ไป
ย สุดยอด เอาใส่เข่ง โอ้ย มาสิพามาสะอ่อนหัวหอมอีกเทื่อนึง นี่สิล่ะ อลังการแฮงพี่น้อง อลังการหัวหอมเลย สุดยอดเลยค่ะแบบใหญ่อีหลีน่ะ พี่ ทางว่ามีต้นกะใหญ่ ทางมีต้นกะใหญ่ เหลือแต่ในห่มนิดเดียวเอง ที่บ่ค่อยใหญ่ปานใด ฮะ เข่งหนึ่งไปบ่หมดดอก ได้หลายได้หัวใหญ่ดีค่ะ อย่าหลงพ่วงนั่นเด้อพ่วงเหลืองนั่นก็
เอากระบอกมาไทยนี่ นะเอาสิ
ตัวนี้เอาไปมัดได้เลยบ่วะ
อู้ยหัวแดงงาม
คือสิมัดได้เลย
<laughs> หัวแดงงาม
โอ้ ใหญ่กระดักกระโด ตอนนี้ก็สิแนมบ่ค่อยหูปานใดเนาะ
คุณถืออากาศอีก
พุ่นละบัดเวลาเพิ่นเหี่ยวลงบัดเฮามัดงามผู้ดอกจังสิหูว่าโอ้
แดงกว่านี้
หัวหอมนี่สุดยอดมาก
เหมือนกันอึ๊บ
นี่ติล่ะ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง โอ้สะอ่อนหัวคักเนาะ
<laughs>
กากกิหลีค่ะ
หัว หัวปุ่มเนื้อมองอยู่
แม่น
ไปนิ้ว สวยจัง
เอา หอบรถอ้ายโอ้ย สะอ่อนสะอ่อนหัวหอมแฮง
หอมเงินไปเหือนก่อน
หอบเงินไปเงิน
เดี๋ยวทีหลัก
หอบเงินหอบข้าม
เอาพังไว้ยางด้นได้เงิน
ฝังไว้สามเดือน
<laughs>
หอบขึ้นมาแล้วก็หันหัวมาทางข่อย อือ กล้องนั้นแห้งจ้างแห้ง หอบขึ้นมาเออ นั่นละ เงยหน้าขึ้น
โอ้ย
<laughs> สุดยอดมากมาย
เออ
เออ สองเข่งเต็มเต็มโอ้ยหัวอย่า หัว
นี่ก็หัว
ซ้ำกับปั่นเด็กหน่อยคุณเว้ย
นี่ก็หัว
เออ นี่
นี่
ประทับใจมาก
โอ
อุ้้
ย
ยกลางแหลกที่ปลูกหอมเดี๋ยวหัวใหญ่ป้านนี่
เนาะ แน่นานนี่สองเข่ง
อุ้ย ปีที่แล้วก็ว่าใหญ่อยู่กับว่าใหญ่ป้านนี่ดอก
เมียน
ปาด โอ้สะอ่อนหลายพี่น้องโอ้ยงาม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  <laughs> สุดยอดเยี่ยมเลย ไปเมื่อบ้านค่ะ เนาะ
เมียน
เอาไปตุ่มกัน ศูนย์จุดห้ามันสิเบิ่งใหญ่นะ
ไป พี่น้อง เอาเอาสองเข่งก่อนพี่น้อง
พี่น้องผลงาน มื้อนี้นานหนึ่งได้สองเข่งไงเลย
เมียน
บ่แม่นน้อยเลยเด้อนี่หัวใหญ่ค่ะ
ทางนี้สิจัมโบแห้งเลยทางนี้
แม่น
ทางนี้กระโบคือกันเด้พี่น้องเมียน
ตัวนี้กระโบแต่ว่ามีต้น ใหญ่อีหลีค่ะ
<laughs> ต้นน้อยทางนี้
โอ้สุดยอดเลย เนาะ สุดยอดจริงๆประทับใจมาก ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจากทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะปีนี้มื้อนี้พามาลุ้นหอมแดงเนาะ
เมียน
หัวใหญ่ใส่บิ๊กบ่ผิดหวังอีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้คักอีหลี ลาพี่น้องไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะสามารถสั่งจอง ก่อนใดเนาะ ที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง สามแปดสอง แปดเก้าห้าศูนย์ค่ะพี่น้องโทรมาสอบถามได้เนาะ หอมของเราเป็นหอมบ้านเด้อค่ะ
เมียน
หอมบ้านปลูกเองกับมือ แล้วก็บ่ได้ใส่สารเล่งหัวบ่ได้เล่งแก่บ่ได้เล่งแห้งแต่อย่างใดนะคะแห้งธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องแก่แล้วจังกู้ค่ะ
แห้งธรรมชาติครับ
ท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ อาจสิ add ไลน์หรือว่าสิโทรเบอร์มาเลยโทรตรงเลยก็ได้หรือว่าสิติดต่อทางเพจก็ได้ค่ะค่ะแม่น add ไลน์บ่ได้เนาะเพจ Facebook กรรณิกา ชาแนลเด้อค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะศูนย์หกหนึ่ง สามแปดสอง แปดเก้าห้าศูนย์ค่ะท่านใดที่สนใจอยากสั่งจองหอมแดงกับสาวกรรณิกาปลูกเองกับมือค่ะหอมแดงจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อุ้ยนานเดียวซ้ำ อีกห้าหกนานสิซ้ำใด
โอ้ก็ได้หลายเลยเนาะ อยากปลูกเป็นกันหน้าพุ่นน่ะ พร้อมได้หลายๆเนี่ย